โอ้โห ขนาดอุ้มตัวใหญ่ ๆ นะคะ ก็ยังนั่งสบายค่ะ รองรับน้ำมัน E85 แล้วค่ะ อุ้มชอบคันนี้อุ้มชอบความใหม่นะคะ ชอบกลิ่นใหม่นะคะ สวยค่ะ สวย คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios ปี 2016 ตัว E อีกคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios ปี 2017 ตัว J ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ดูซิเงาวิบวับเลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็นพลาสติกสีดำเบาะสีเบจนะคะ เป็นเบาะสีดำเบาะผ้านะคะ แล้วก็มีลวดลายนะคะ ของแถมอุ้มก็มีให้นะคะ